ดวงคนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนตุลาคมปี 2567 จะเป็นอย่างไร
สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับในเดือนตุลาคมนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเดือนเนาะที่เราสามารถไปเสริมดวงโดยการไปทำบุญสร้างกุศลซึ่งในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ตรงกับวัน ออกพรรษาพอดีนะครับก็แนะนำเนาะให้ทุกคนไปเสริมดวงในการเข้าวัดเข้าวาทำบุญในเดือนนี้นะครับก็พิเศษนะเราจะมีไพ่ใหม่เข้ามา2ชุดนะครับชุดแรกนะครับเป็นชุดCattitude นะครับทาโร่เป็นไพ่น้องแมวด้านหลังก็สวยด้านหน้าก็สวยนะครับสวยงามมากนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าคำทำนายจากน้องแมวแบบนี้นะครับจะเป็นอย่างไรนะอีกหนึ่งชุดนะอีกหนึ่งชุดก็คือเป็นไพ่ ขลังนะครับด้านหลังนี่ก็เป็น คล้ายๆชุดอาราตีไฟนะด้านหน้านะหน้าไพ่ก็จะเป็นไพ่เกี่ยวกับเทพนะครับแล้วก็เกี่ยวกับการกระทำก็จะมีความแม่นความปังนะมีความแม่นไม่เกรงใจใครนะสวยงามมากทุกๆใบออกจะดาร์กๆนิดนึงแต่ก็ได้รับคำทำนายที่ตรงและก็แม่นแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ดวงของคนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนตุลาคมนะครับจะเป็นอย่างไรเราดูสภาวะพลังใจนะครับตำแหน่งแรกเป็นอย่างไรดูซิตำแหน่งจุดเด่นตัวตนนะครับไพ่ขึ้นเป็น attention นะครับในเรื่องของตัวตนในห่วงช่วงนี้นะครับของคุณเป็นเรื่องของการที่มันเหมือน ใส่ใจนะสนใจในสิ่งรอบๆข้างนะครับการที่มีการสร้างพลังใจนะครับที่จะมี energy ในการที่จะใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นเรื่องของพลังงานที่ทำให้ทุกอย่างอย่างเต็มที่นะครับทำทุกอย่างอย่างสุดความสามารถนะครับมันทำให้มันเป็นสิ่งที่มันส่งผลในเรื่องของความสำเร็จได้ด้วยนะครับส่งผลในเรื่องของสิ่งต่างๆรอบตัวเนี่ยคุณทำได้ดีมากยิ่งขึ้นได้ด้วยนะครับเป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะ enjoy ไปกับทุกสิ่งทุกอย่างมีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ดีนะครับอ่ะดูซิว่าข้อเสียล่ะข้อเสียไปขึ้นเป็น7ถ้วยนะครับในเรื่องของการที่มันเป็นความแบบ สร้างพลังใจแล้วนะมันมีพลังใจหลายสิ่งหลายอย่างเยอะอะมันทำให้มันหลง <laughs> มันหลงความคิดนะครับหรือทำให้คุณมีจินตนาการแล้วก็มันเหมือนมัวแต่คิดมัวแต่ ฝันอะไรบางสิ่งบางอย่างจนเกินไปนะบางทีบางสิ่งบางอย่างต้องหาจุดกึ่งกลางให้ดีไม่งั้นน่ะข้อเสียของตัวคุณเนี่ยมันทำให้มันคิดแล้วมันไม่ค่อยได้ลงมือทำแบบทั้งหมดนะครับแล้วเนี่ยในสิ่งที่ทำได้คุณเองต้องคิดแล้วก็ลงมือทำเลยนะจะได้ไม่เกิดผลเสียที่จะตามมานะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของคนรอบข้างล่ะ คนรอบข้างไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ6ไม้นะครับ พลังงาน6ไม้เนี่ยคนรอบข้างถามว่ามีคนช่วยเหลือไหมนะครับก็มีคนช่วยเหลือสนับสนุนนะในเรื่องของการกระทำนะครับแล้วก็มีคนช่วยเหลือทำงานกันแบบร่วมมือร่วมใจกันค่อนข้างดีแต่อยู่ที่ว่าตัวคุณต้องแสดงศักยภาพนะแสดงความ
สามารถให้คนอื่นรอบข้างเห็นมันจะได้รับการช่วยเหลือที่มากยิ่งขึ้นนะครับต่อมานะไพ่อุปสรรคอุปสรรคเป็นพลังงานของ8ถ้วยนะครับ8ถ้วยเนี่ยเป็นในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นความรู้สึกมากกว่านะเป็นความไม่มั่นใจที่เกิดขึ้นแล้วมันทำให้คุณรู้สึกแบบยึดติดในเรื่องเดิมๆเก่าๆนะครับไอ้สิ่งที่เป็นความยึดติดเรื่องเก่าๆเดิมๆเนี่ยมันเป็นเหมือนสิ่งที่คุณรู้สึกมากกว่าว่าเฮ้ยเขาคนนั้นดีจังเลยนะทำไมเขาได้แบบนั้นทำไมเราไม่ได้แบบนี้มันเกิดการเปรียบเทียบในจิตในใจค่อนข้างมากนะครับแต่ว่าในสิ่งที่เป็นพลังงานมาจากใจของตัวคุณเนี่ยฐานของมันน่ะดีแล้วนะครับฐานของจิตใจตัวคุณดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับแล้วเนี่ยรักษาจิตใจของตัวคุณให้ดีนะอย่าไปคิดเยอะในเรื่องอดีตแล้วก็ก้าวข้ามนะก้าวข้ามความรู้สึกกลัวของคุณเนี่ยไปให้ได้นะครับวาสนาล่ะ วาสนาไพ่ขึ้นเป็น8ไม้นะครับพลังงานของ8ไม้เนี่ยคือการที่มันเหมือน สร้างพลังใจให้เกิดขึ้นกับตัวเองแล้วก็น้อมรับนะพลังงานดีๆเนี่ยที่เข้ามามากกว่านะ8ไม้เป็นพลังงานของไม้ที่พุ่งชนเข้ามาโอกาสต่างๆมันมีเข้ามาหาตัวคุณนะครับให้คุณตั้งสตินะแล้วก็ใส่ใจในทุกสรรพสิ่งที่มันเกิดขึ้นและสิ่งที่คุณใส่ใจสิ่งที่คุณทำด้วยความตั้งใจเนี่ยมันจะเกิดความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับมาดูด้านต่างๆดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรเริ่มที่ความรักคนโสดนะครับคนโสดเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะครับไพ่ขึ้นเป็นทางแยกเป็นทางเลือกนะสิ่งที่มันเกิดทั้งดีและร้ายนะครับหรือว่าโอกาสที่มันเข้ามาอะไรก็ตามนะอยู่ที่ว่าตัวคุณจะตัดสินใจอย่างไรแต่ทุกๆการตัดสินใจเนี่ยมันย่อมมาจากสตินะย่อมมากับความเพียรพยายามนะครับย่อมมากับความคิดที่คุณตั้งใจให้เกิดความสำเร็จนะทุกสิ่งทุกอย่างพลังงานจักรวาลกำลังจะบอกว่าทุกอย่างถึงแม้ว่าจะเป็นทางเลือกนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณต้องตัดสินใจแต่เมื่อถ้าหากคุณตัดสินใจด้วยสติแล้วก็ปัญญาเนี่ยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดความสำเร็จได้นะในเรื่องของความรักต้องใช้สติของตัวเองมากๆนะในเรื่องของการที่จะเลือกใครสักคนให้เกิดความสุข ให้มันเกิดขึ้นกับตัวเองนะครับอะ มาดูซิว่าในเรื่องของอดีตนะครับความรักเป็นอย่างไรดูซิในเรื่องอดีตไพ่ขึ้นเป็น10ดาบแล้วก็ขึ้นเป็นอัศวินนะต้องเปิดใจนะครับต้องเปิดใจน้อมรับนะพลังงานดีให้เกิดขึ้นในจิตใจของตัวเอง อดีตอาจจะเจอเรื่องร้ายๆมาเยอะในเรื่องของความรักนะครับทำให้ในเรื่องของความรู้สึกต่างๆมันต้องถูกเติมเต็มด้วยการให้กำลังใจตัวเองมากๆนะครับ ปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ พลังงานของ ราชินีถือเหรียญนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นกินรีที่กำลังเล่นน้ำนะครับเป็นพลังงานของการสร้างความสุขแล้วก็มันเป็นความรู้สึกที่คุณรู้สึกแบบอยากจะให้หลายๆอย่างมันดีขึ้นแต่บางอย่างมันยังเป็นไปดั่งใจตัวคุณน่ะไม่ค่อยได้มากนักนะครับมันเป็นเรื่องของการที่ค่อยๆที่จะเรียนรู้ ทำความเข้าใจนะสร้างความรู้สึกที่ดีมันเป็นการ มองโลกในแง่ดีให้มากยิ่งขึ้นนะครับจะได้ ออกจากความรู้สึกแย่ๆความรู้สึกที่ไม่ดีเนี่ยจากหัวจิตหัวใจของตัวคุณได้มากยิ่งขึ้นนะอนาคตล่ะ อนาคตดีขึ้นไหมดูซิไพ่ขึ้นเริ่มลิขิตตัวเองได้มากขึ้นนะไพ่ขึ้น Wheel of Fortune แล้วก็ขึ้นเป็นพระแม่กาลีนะครับในเรื่องของพลังงานที่คุณเองต้องเชื่อมั่นในเรื่องของใจนะเชื่อมั่นในเรื่องของ ตัวเองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วในเรื่องของความทุกข์อะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ความรู้สึกของตัวคุณที่มันผ่านพ้นมาแล้วและสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคือการให้กำลังใจตัวเองบ่อยๆนะในปัจจุบันเพื่อที่จะได้รับรักที่ดีได้รับความรู้สึกที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมในเรื่องของการ มีความรักมีความสุขมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของคนมีคู่กันบ้างนะครับดูซิว่าพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการต้องพูดความจริงนะไพ่ขึ้นตกแรงเนี่ยหมายถึงการที่อยากมีความลับต่อกันนะพลังงานที่มันรู้สึกแย่รู้สึกกังวลนะมันเหมือนส่งผลไปถึง พลังงานจักรวาลนะครับเป็นพลังงานที่ไม่ได้เป็นพลังงานลบนะมันเป็นพลังงานที่คุณรู้สึกผิดนะกับเรื่องเก่าๆเดิมๆเนี่ยมันค่อนข้างมากและมันไม่อยากจะบอกไปมากกว่านะครับเป็นพลังงานที่คุณเองต้องเปลี่ยนตัวเองเสียใหม่เพื่อจะส่งพลังงานดีเนี่ยไปถึงพลังงานจักรวาลนะครับดูซิว่าเป็นอย่างไรนะครับเจ้าตาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของมันมีเรื่องของความรู้สึกหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในจิตใจของตัวคุณเหมือนกันนะแต่มันเป็นความที่คุณเองก็ต้องปรับใจนะปรับใจเรื่องต่างๆมันเป็นความรู้สึกที่มันมีความรู้สึกผิดบางอย่างที่คุณยังไม่อยากจะบอกไปนะแต่ก็อยากที่จะทำทุกๆอย่างเนี่ยให้มันดีขึ้นนะทำทุกๆอย่างให้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะครับไพ่ขึ้นพลังงานของการที่มันต้องค่อยๆที่จะสร้างจิตใจที่ดีนะสร้างความรู้สึกที่ดีกับให้กับเขาดีขึ้นให้กับคุณดีขึ้นนะเป็นการที่มันแบบอยากจะสร้างสิ่งดีให้กันและกันนะครับอะแล้วคู่ของคุณล่ะรู้สึกอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอุบายเทวดานะแล้วก็ขึ้นเป็นเจ้าชายถือไม้นะครับเป็นการที่เขาก็พยายามดูในเรื่องการกระทำตัวคุณนะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแค่ไหนแล้วก็เขาเห็นถึงความตั้งใจของตัวคุณแล้วก็ไปทิศทางที่ดีนะก็ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรขนาดนั้นกับสิ่งที่มันผ่านๆมาหรือว่าอะไรบางอย่างที่คุณกำลังสื่อสารให้เขารับรู้เขารับรู้นะแต่ก็ทางที่ดีเนี่ยเขาก็อยากให้คุณคุยกันตรงๆพูดกันตรงๆดีกว่าในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆมันจะได้ดีขึ้นแล้วเขาก็พร้อมที่จะยอมรับแล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อกับคุณได้ด้วยนะไพ่ขึ้นเป็นพลังงานที่เขาก็ไม่รู้สึกแย่นะกับสิ่งที่มันเป็นณปัจจุบันนะครับ มาดูในเรื่องของการงานกันบ้างนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานนะครับจะเป็นอย่างไรดูซิว่าพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะครับไพ่ขึ้นเป็นเรื่อง พิบาลนะในเรื่องของสิ่งที่คาดหวังนะสิ่งที่คิดเนี่ยไพ่ขึ้นพลังงานพิบาลเนี่ยเป็นพลังงานที่ดีนะเป็นพลังงานที่บ่งบอกถึงในเรื่องของความสำเร็จนะครับบ่งบอกในเรื่องของการที่ใครที่ลงมือลงแรงไปถึงความสำเร็จได้เนี่ยก็ด้วยความเพียรพยายามของตัวคุณนะครับในสิ่งต่างๆที่คุณทำสิ่งต่างๆที่คุณคิดเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยย่อมบังเกิดผลสำเร็จนะครับย่อมบังเกิดผลตามสิ่งที่คุณปรารถนานะแล้วเนี่ยทำให้เต็มที่ในห้วงช่วงปัจจุบันพลังงานจักรวาลกำลังจะให้สิ่งดีเนี่ยกับตัวคุณจากผลของการกระทำของตัวคุณผลของความเพียรพยายามตัวคุณในสิ่งที่ผ่านๆมาจนถึงปัจจุบันนะครับดูซิว่าในห้วงช่วงนี้นะครับจะมี งานเข้ามาไหมได้งานทำไหมดูซิไพ่ขึ้นไปในเรื่องของโอกาสนะมาจากความพยายามของตัวคุณนะครับไพ่ขึ้นว่าโอกาสเหล่านี้มันมีผลสำเร็จที่เกิดขึ้นและต้องสร้างต่อเพียรต่อนะครับเพื่อจะเห็นผลมากยิ่งขึ้นนะโอกาสเริ่มมามากยิ่งขึ้นแต่ว่าโอกาสเหล่านี้มันก็ต้องแสดงศักยภาพที่คุณมีทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยให้ได้มากที่สุดนะครับและเรื่องความสำเร็จมันจะได้ไม่หลุดไปจากความต้องการหรือความตั้งใจของตัวคุณนั่นเองนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ทำงานประจำหรือราชการนะครับจะเป็นอย่างไรดูซิพลังงานจักรวาลว่าอย่างไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นเป็นพญามัจจุราชนะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการกระทำนะคิดดีทำดีพูดดีในพลังงานมัจจุราชเนี่ยคือพญายมนี่แหละนะถ้าคุณยึดมั่นในความดียึดมั่นในการอยู่ในศีลธรรมนะครับพลังงานจักรวาลจึงบ่งบอกว่าในสิ่งที่คุณทำในสิ่งที่คุณคิดถ้าคุณคิดดีทำดีเป็นพื้นฐานนะครับความสำเร็จความตั้งใจของตัวคุณก็จะประสบความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับดูซิงานช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของพริบาลนะเป็นพลังงานของความสำเร็จที่ค่อยๆเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่มันค่อยๆเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความก้าวหน้าแต่ก็ต้องมีความระมัดระวังมีความตั้งใจจริงนะในเรื่องความสำเร็จมันจะได้ไปในผลทางที่ดีแล้วก็ มีการตรวจสอบมีการ ไตร่ตรองนะมีความรอบคอบนะในเรื่องต่างๆมันจะได้ไม่เกิดปัญหาเพราะไพ่ขึ้นว่ามันมีโอกาสจะ มีเกิดความผิดพลาดจากการที่คุณเผลอเรอในบางสิ่งบางอย่างแล้วก็เผลอเรอในความคิดที่คุณคิดว่าเอ้ยมันได้มันดีมันเด่นอยู่แล้วบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะพลั้งเผลอได้นะให้เกิดความที่มันเกิดความผิดพลาดต้องระวังให้ดีนะครับมาดูในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเป็นอย่างไรพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะครับไพ่ขึ้นเป็นเบื้องหลังนะพลังงานจักรวาลนะบ่งบอกถึงสิ่งที่ ดีๆนะกำลังตามมานะครับพลังงานจักรวาลอยู่เคียงข้างคุณนะเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับไพ่ขึ้นพลังงานที่คุณทำคุณงามความดีความตั้งใจต่างๆที่ เกิดจากการกระทำของคุณล้วนๆเนี่ยจะหนุนนำในเรื่องธุรกิจนะครับจะหนุนนำในเรื่องชีวิตตัวคุณเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นแต่ที่เหลือเนี่ยมันคือเรื่องของการกระทำของคุณในปัจจุบันให้ดีที่สุดนะให้สุดความสามารถนะครับจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดนะครับมาดูซิว่า ธุรกิจช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับไพ่คือเป็นในเรื่องของการเตรียมตัวนะการเตรียมตัวแล้วก็ในเรื่องของการปรับ เรื่องต่างๆให้มันดีขึ้นนะครับการเตรียมตัวการปรับเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่คุณเองต้องค่อยๆจัดการนะบางสิ่งบางอย่างก็ต้องเชื่อตัวเองไว้ก่อนนะเชื่อตัวเองนี่หมายถึงเรื่องของการทำในสิ่งที่คุณรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ควรทำนะครับอะไรสิ่งที่ไม่ควรทำก็ต้องมีการปรับมีการแก้ไขให้มันเรียบร้อยนะครับให้ขึ้นเป็นการเตรียมตัวให้มันเรียบร้อยเรื่องของการกระทำต่างๆในเรื่องของธุรกิจจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดนะครับ ในสิ่งที่คิดนะครับในสิ่งที่ทำเนี่ยไพ่คิดว่าให้สานต่อทำต่อให้เรียบร้อยในเรื่องธุรกิจต่างๆให้มันสมบูรณ์แบบมากที่สุดนะครับอะไรที่มันเป็นเรื่องของปัญหาต่างๆก็เร่งแล้วก็รีบทำให้มันเกิด ความสำเร็จมากยิ่งขึ้นก็อยู่ที่การกระทำของตัวคุณในปัจจุบันนั่นเองนะครับมาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับช่วงนี้การเงินเป็นอย่างไรนะ พลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของโดมิโนที่กำลังจะล้มนะในเรื่องของการเงินในช่วงนี้มันต้องมีความระมัดระวังเยอะๆนะครับพลังงานจักรวาลเป็นในรูปแบบที่เหมือนพลังงานจิตใจของตัวคุณมีแต่ความกลัวนะกลัวจะการเงินจะล้มการเงินจะไม่ดีการเงินเจอแบบนั้นมาแบบนี้มาพลังงานทั้งส่งถึงนะพลังงานจักรวาลทั้งสิ้นนะครับนั้นต้องปรับเปลี่ยนวิธีคิดของตัวคุณเพื่อจะดึงดูดสิ่งดีๆนะเข้าหาตัวคุณได้มากยิ่งขึ้นนะครับพลังงานจักรวาลต้องคิดแต่สิ่งที่ไม่เป็นสิ่งที่มันลบจนเกินไปให้กำลังใจตัวเองเสียบ้างนะครับเพื่อจะมีพลังใจในการใช้ชีวิตในการบริหารจัดการเงินของตัวคุณแล้วก็ดึงดูดเงินดึงดูดทรัพย์ให้กับตัวคุณได้มากยิ่งขึ้นนะครับดูซิว่าช่วงนี้การเงินของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับดูซิค่าใช้จ่ายนะค่าใช้จ่ายเป็นอย่างไรโอ้โฮค่าใช้จ่ายไพ่ขึ้นในเรื่องของการขอนะ <chuckles> คือไม่ใช่เป็นขอทานค่าใช้จ่ายคือมันเจอเรื่องรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะครับในเรื่องของการจัดการต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยได้แบบเต็มที่เท่าไรนะบางสิ่งบางอย่างก็ต้องจัดการด้วยการวางแผนด้วยการเตรียมตัวเตรียมใจด้วยนะครับดูหนี้สินซิ หนี้สินไพ่ขึ้นในเรื่องของอดีตนะมีหนี้สินในเรื่องอดีตที่มันเคยกระทำมานะครับแล้วมันก็ทำให้มันไปกระทบเรื่องของรายจ่ายของตัวคุณได้ด้วยนะครับในเรื่องหนี้สินต่างๆที่ในสิ่งณตอนเนี้ยหาเงินมาได้เหมือนไปใช้หนี้ใช้สินมากกว่าที่จะเอามาใช้ในปัจจุบันมันเลยทำให้มันเหมือนชักหน้าไม่ค่อยถึงหลังเท่าไรในห้วงช่วงนี้นะครับแล้วเงินเก็บพอที่จะหนุนนำได้ไหม เงินเก็บก็ยังพอได้แต่มันยังชั่งใจอยู่นะมันยังกลัวอยู่ว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีแต่เงินเก็บมันก็มีนะแต่ไม่ได้มีมากที่จะหมดหนี้ขนาดนั้นแต่เงินเก็บมันมีเอาไว้เพื่อที่จะ ยามจำเป็นจริงๆนะแต่ก็ลองแบ่งสรรปันส่วนดีก็แล้วกันเพราะว่าในเรื่องเงินเก็บมันก็ยังพอที่จะให้มันผ่านพ้นเรื่องราวห้วงช่วงเนี้ยไปได้บ้างนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเงินลงทุนนะไพ่ขึ้นยังเป็นเรื่องของความเบื่อนะครับ ในเรื่องของการลงทุนเนี่ยมันก็อาจจะยากนิดหนึ่งนะเพราะว่าทั้งรายจ่ายทั้งหนี้สินมันก็ยังมีเข้ามานะครับแต่ก็ดีไพ่ขึ้นดีอยู่อันเดียวคือเงินเก็บนะเงินเก็บที่คุณคิดว่าอยากจะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าในห้วงช่วงนี้ก็ต้องคิดแล้วก็วางแผนให้ดีในเรื่องของการเงินเพื่อจะ จัดสรรปันส่วนนะบางสิ่งบางอย่างก็ต้องยอมบ้างเพื่อจะให้มันผ่านพ้นห้วงช่วงนี้ไปก่อนนะแล้วก็ ค่อยๆบริหารเงินใหม่ไม่ให้มันตกมาอยู่ในจุดที่มันต้องจ่ายต้องใช้หนี้ต้องอะไรแบบเนี้ยก็เป็นสิ่งที่คุณเองต้องมีการจัดการให้ดียิ่งขึ้นจะดีกว่านะครับ มาดูในเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพเป็นอย่างไรนะครับดูสุขภาพภายนอกสุขภาพภายในแล้วก็สุขภาพใจนะครับสุขภาพภายนอกแล้วก็ภายใน ไพ่ขึ้นเป็นภายนอกในห้วงช่วงนี้นะระวังเรื่องของเกี่ยวกับสภาพอากาศเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันมีหลายๆอย่างที่มันมากระทบทางร่างกายของตัวคุณยิ่งถ้าหากคุณ มีโรคประจำตัวนะครับที่เกี่ยวกับภูมิแพ้ต่างๆนะภูมิแพ้อากาศภูมิแพ้เกสรดอกไม้นะครับในเรื่องการแพ้อะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องยิ่งต้องระวังเยอะๆนะครับรวมไปถึงเรื่องสุขภาพภายในเนี่ยไพ่ขึ้นว่าคือถ้าหากคุณออกกำลังกายดีในห้วงช่วงนี้นะครับถ้าหากคุณดูแลร่างกายดีเรื่องอาหารการกินในห้วงช่วงนี้นะครับก็จะไม่ค่อยมีผลกระทบในเรื่องของสุขภาพภายในสักเท่าไรนะครับเรื่องภายนอกและภายในอยู่ที่ตัวคุณต้องดูแลให้ดีนะครับสุขภาพใจล่ะ สุขภาพใจไพ่ขึ้นว่าช่วงนี้มันมีเรื่องคิดเยอะนะครับแต่ถามว่าไอ้คิดเยอะเนี่ยมันก็คือว่าตัวคุณน่ะจะปรับใจนะครับให้เท่าทันกับความรู้สึกตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนนะครับความคิดมากความคิดเล็กคิดน้อยเนี่ยมันก็นำมาสู่ในเรื่องของโรคไมเกรนได้มันก็นำมาสู่ในเรื่องของการเป็นโรคกระเพาะได้อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะอาจจะมีเป็นพลังงานที่มันมีส่วนที่จะบังเกิดขึ้นแต่ก็ไม่ได้เกิดกับทุกๆคนถ้าหากคุณดูแลจิตใจของคุณในช่วงนี้ได้ดีนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเดือนนี้ดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของเจ้าพ่อเฮงเจียนะครับตั้งไตเซฮุกโจ้นะครับในเรื่องพลังงานของเจ้าพ่อเฮงเจียเนี่ยก็จะหนุนนำนะให้คุณไปขอพรกับท่านนะครับขอพรกับอากงนะเพื่อจะหนุนนำให้คุณเนี่ยเกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับความสมหวังต่างๆสิ่งที่เป็นความทุกข์สิ่งที่เป็นความไม่สบายใจนะครับสิ่งที่คุณปรารถนาก็จะย่อมสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็น stop เนี่ยหมายถึงเรื่องของการที่หยุดทำในสิ่งที่ไม่ดีนะอยู่ในศีลในธรรมนะครับอยู่ในศีลห้านะครับเพื่อหนุนนำให้เกิดสติเมื่อหนุนนำให้เกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับ ไพ่สิทธิกริยานะครับขึ้นไปในเรื่องของพระหลักเมืองนะครับให้คุณไปไหว้เสริมเกี่ยวกับพระหลักเมืองเพื่อหนุนนำเป็นหลักชัยเป็นหลักใจให้เกิดความสำเร็จในทุกๆด้านที่คุณปรารถนานะครับต่อมาไพ่ขึ้นไปในเรื่องพระแม่กาลีนะครับก็เป็นการหนุนนำนะในเรื่องของการสร้างพลังงานที่ดีเกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับยิ่งช่วงเดือนตุลาคมนี้นะก็ถ้าใครเคยไปนะวัดแขกก็จะมีงานใหญ่นะครับ ในเรื่องของการที่เราไปขอพรกับพระแม่ทุรคาพระแม่อุมานะครับพระแม่กาลีนะก็จะหนุนนำนะให้คุณเนี่ยเกิดความสำเร็จความปังมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามนะครับไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะครับไปขึ้นเสริมดวงโดยการทำสมาธินะครับเพื่อมีสติมากยิ่งขึ้นในการใช้ชีวิตของตัวคุณในห่วงช่วงเดือนนี้นะครับแล้วก็เป็นการเสริมดวงโดยการถวายธูปเทียนนะครับตามเทวสถานนะครับตามศาลเจ้าตามวัดวาอารามต่างๆเพื่อหนุนนำให้ชีวิตตัวคุณเนี่ยมีหนทางมีช่องทางมากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงการทำความสะอาดหิ้งพระที่บ้านนี่แหละนะครับเพื่อเสริมพลังงานที่บ้านได้ดียิ่งขึ้นนะครับเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณ มีการบูชาไว้ที่บ้านหิ้งพระต่างๆต้องมีความระเบียบเรียบร้อยไม่มีฝุ่นนะเพื่อจะให้พลังงานของบ้านของคุณดีขึ้นนะรวมไปถึงการปรับฮวงจุ้ยในบ้านของตัวคุณให้ดีอีกหนึ่งช่องทางด้วยอันนี้เสริมให้เล็กๆน้อยๆแต่ก็จะนำพาในเรื่องของการที่ง่ายๆเลยคุณอยู่บ้านคุณก็มีความสุขเมื่อบ้านสะอาดสะอ้านเป็นระบบเป็นระเบียบเรียบร้อยจัดระบบความคิดได้ดีมากขึ้นความสำเร็จก็จะมาเกิดจากการทำเล็กๆน้อยๆนี่แหละนะครับก่อนที่เราจะไปดูเลขมงคลนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ เลขมงคลของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับดูซิว่าเป็นเลขอะไรนะครับ ปั๊บไพ่ขึ้นเป็นเลข1นะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเลข 7 นะครับ เลข 1 เลข 7 นะครับ ถือว่าเป็นเลข Lucky Number เลขมงคลของคุณในช่วงนี้ แล้วเสริมพลังงานด้านไหนไพ่ขึ้นเป็นพญามัจจุราชนะครับ เสริมพลังงานของความเป็นจริงนะ เสริมพลังงานของความที่คิดดีทำดีพูดดีทำสิ่งไหนก็เกิดความสำเร็จ เมื่อคุณยึดมั่นในคุณงามความดี คุณยึดมั่นในเรื่องของหลักศีลธรรมนะครับ และเทพเทวานะครับ หรือพญายมราชนะ ก็จะช่วยหนุนนำนะครับ ให้คุณเนี่ยเกิดความสำเร็จได้นะ ด้วยความเป็นจริงความดีในตัวคุณนะทำให้คุณเจิดจรัสนะมีความสุข มีความสำเร็จมากยิ่งขึ้น และดังนั้นคุณเอาเลขเหล่านี้เอาไว้ทำเป็นวอลเปเปอร์ส่วนตัวก็ได้นะครับ หรือว่าจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เป็นการเสริมดวงของคุณเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเป็นกำลังใจให้นะครับ